Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long.
สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีเอฟซีทั่วโลกค่ะ มื้อนี้อากาศดีดีค่ะ มาจอบป่าไกลบ้านอีกแล้วค่ะ เพราะว่ามื้อนี้วันเสาร์เนาะค่ะ สวัสดีเอฟซีทั่วโลกเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มาลุ้นนำเอสแอลว่ามื้อนี้เอสแอลสิหมานเห็ดผึ้งหวานบ่เนาะ มาจอบป่าที่เคยมาได้ปีที่แล้วเนาะ มาเปิดผ้าม่านกั้งอยู่กลางป่าพี่น้องคะ เบิ่ง ยังบ่ทันพ้อเห็ดเด้อค่ะ มาเปิดผ้าม่านกั้งเป็นทางการ สวัสดีเอฟซีทั่วโลก ขอนหม่องที่ว่าเคยเก็บเห็ดนางรมเนาะค่ะ แฟนขับรถพามาเนาะค่ะ ก็บ่ฮู้สิมีเห็ดผึ้งหวานบ่ เฮามาจอบเห็ดผึ้งหวานเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เปิดออกมาแล้วแถวนี้เคยพ้อเห็ดผึ้งหวานเนาะค่ะ เอสแอลย่างเลาะก่อนเนาะ เบิ่งก่อนว่ามันมีเห็ดบ่ ขอนหม่องหั้นคือจั่งเห็ดนางรมเน่า เดี๋ยวกลับกล้องก่อนเนาะพี่น้องค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง มาลุ้นนำเอสแอล มื้อนี้เอสแอลสิหมานบ่เนาะ สิเลาะไปเรื่อยล่ะค่ะ เอา ขอบคุณเอฟซีทั่วโลกเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อ ไปลุ้นนำกันค่ะ ไปกัน ย่างมาได้หลายกิโลพี่น้องคะ ยังบ่หมาน อันนี้ก็คือสัญญาณเห็ด น่าจะเป็นเห็ดตะปูเนาะค่ะ นี่กำลังขึ้นเต็มเลยเนาะ แต่ยังบ่ทันได้พ้อเห็ดอะไรจักอย่างพี่น้องคะ ย่างมายาวๆล่ะ ย่างมานำทางค่ะ เพราะว่าคันมีเห็ดมันต้องได้กลิ่นเห็ดเนาะ จมูกเห็ดค่ะพี่น้องคะ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> เอา ก็สิย่างต่อไปเรื่อยๆ เบิ่งอีกจักพักหนึ่งค่ะ บ่มีสิย้ายป่าเนาะพี่น้องคะ ว่านำบ่ ป่าก็เป็นตาน่ามีเห็ดเด้อค่ะ แดดส่อง แดดออก มื้อนี้แดดดีค่ะ แดดดี เห็นไหม เห็นนำบ่พี่น้อง แม่นบ่ มีแต่ฮอย เข้าไปเบิ่งดู ต้องเข้าไปเบิ่งเนาะ กะต่าน้อยหอยสอกก็บ่เอามานำเด้อค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเข้ามาสำรวจก่อนเนาะว่ามันมีเห็ดออกบ่เนาะ มาจอบเห็ดผึ้งหวานล่ะค่ะ เพราะว่ามันเริ่มออกแล้วลางป่าเนาะ เห็นหมู่เขาไปป่านอกเมืองแล้ววะ ป่านั่นก็ไปมาแล้วรอบหนึ่งปีนี่ ก็บ่ได้เห็ดเนาะ แต่ว่ามาเบิ่งขอนนี่ค่ะ บางหันเหลียวเห็นไกลๆ โอ้ หลอกหลอนอีกแล้วพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เห็นไกลๆว่าแต่แม่นเห็ดนางรมนางฟ้าเนาะค่ะ แต่ว่าเจอหลอกเจอหลอนอีกแล้ว บ่มี
ย่างวน วนไปเรื่อยแต่เข้ามาโซนนี้ก็ได้กินเห็ดเนาะ เข้ามาโซนนี้ได้กินเห็ดพี่น้องค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องย่างไปจังซี่เด้ พู้น พู้นเส้นพู้นละตรงมาพู้นเนาะ ย่างอ้อมก็บ่ได้ย่างบุกป่าเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันบ่เห็นเห็ดแต่ย่างบุกป่าก็ไปเอาอันยุงเอาเห็ดเนาะ เอาก็สิย่างย่างคันมีเห็ดออกอะมันได้กินแล้วก็สิเห็นมันตั้งหมู่ที่นี่อยู่ดอกเนาะพี่น้องคะว่านำบ่เดี๋ยวพาย่าง เอ้ยบรรยากาศป่าไกลบ้านป่าหม่องนี้แล้วท่านได้พ้อเห็ดพี่น้องคะเบิ่งป่า เบิ่งแตงป่าเนาะค่ะ ทางบุญจะเป็นสวนสัตว์เด้อพี่น้อง สวนสัตว์ เนาะ เดี๋ยวสิย่างขึ้นไปล็อกนี่เนาะไปย่างย่างไปเรื่อยๆ มาที่นี่ก็ได้เวลาปิดเซฟแบตก็เนาะ ทางมันจะมีหัวเพราะว่าจะมีสวนสัตว์เนาะทางสวนสัตว์บ่ทันได้ไปเนาะ เข้าบ่ได้ อันตรายสัตว์เยอะไปรบกวนสัตว์เนาะ ทางพุ่นละ ว่านี่พี่น้องค่ะเอามาที่นี้แต่ก็สิปิดกล่องเซฟแบตจักหน่อยเนาะ ว่านำบ่บรรยากาศ
ลุ้นนำเอแอลเด้อค่ะพี่น้องค่ะสิหมานบ่ <laughs> ย่างหลายกิโลคือเก่าล่ะมื้อนี้เนาะ โอ้ยมาจอบทุกอาทิตย์เด้อพี่น้องค่ะแต่ว่า แต่ละป่าก็ บ่คือกันเนาะแต่ว่า บางเขตมันได้ฝนหลายกว่าเนาะเพราะว่าฝนตก บ่ทุกจุดเนาะ มันก็สิออกช้ากว่ากันเพราะว่าดินบ่ซุ่มอากาศมันร้อนเนาะ ช่วงนี้เดี๋ยวก็ย่างอ้อม <laughs> หลายกิโลสิวนกลับไปหารถเนาะแฟนรออยู่รถก็เฮาก็สิ ลองไปสำรวจป่าใหม่อีกเนาะ มื้อนี้ นี่วันที่เท่าไหร่วันที่20บ่ วันที่20เนาะค่ะพี่น้องคะ20กันยายน2568นะคะพี่น้องคะไปลุ้นค่ะ ไปลุ้นป่าที่สองเนาะคันป่านี่บ่พ้อเห็ด พี่น้องเอ็ดเอาเห็นเห็ด มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง กำลังสิย่างวนกลับไปหารถค่ะมาล็อกนี่ พี่น้องคะ ขออนุญาตเข้าไปใกล้ๆมันแม่นบ่ ว้ายพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ได้เอากระตามา เห็ดผึ้งเด้นี่ พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ กำลังออกค่ะ นี่ อุ้ยพี่น้องคะ พี่ สะเลยกล้องมาทางนี้แน่ว่าซั่นว่าว้ายพี่น้องคะเห็นบ่ค่ะ โอ้ย กำลังว่าสิไปป่าใหม่พี่น้องคะกำลังสิออกไปหารถ แต่ว่าอีกไกลเติบอยู่ย่างมาตุมุติมิอยู่พี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ค่ะโอ้ยพี่น้องคะ โอ้ยเอสเอล ของัดก่อนเด้อ นี่ โอ้ย นี่ค่ะ เบิ่ง มันดินแห้งหลายพี่น้องค่ะ เห็นบ่ นี่ พุ้นอีกดอกหนึ่ง พุ้น อุ้ย ตุ่มๆ ก็มีพี่น้อง เดี๋ยว มันกำลังสิออก ขออนุญาตพี่น้องค่ะ อุ้ย เรียงกันเลยนี่ค่ะ นี่ นี่ เห็นแต่หัว พี่น้อง เห็นแต่หัวนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง เนาะ พุ้น ดอกเห็นดอกแรกเนาะค่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตส่องเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ซูมกลับมาเบิ่งก่อน นี่ค่ะ ผู้ใดตาดี ตาดีๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยว หมุน ขออนุญาตหมุนก่อนพี่น้องค่ะ หมุน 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 หมุนมาทางพี้ พี่น้อง นี่ ดอกน้อยๆ อยู่นี่พี่น้อง นี่ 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 ใต้นี่ก็สิมีเด้เนาะ พี้ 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 อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ย กำลังออก อาทิตย์หน้า พอดีได้อีกสองมื้อเนาะ เดี๋ยวมีอีกบ่ เอา เก็บเอาดอกนี้ก่อนเนาะพี่น้อง กล้องคือเป็นที่เอียงๆ เนาะ เอียงเนาะ เอียงเทะเลอ เอา นี่ก็ โอ้ย พี่น้องคะ เอา มีเจ้าของบ่เนี่ย นี่ค่ะ ว้าย ดอกแรกแหกมัน มา พี่น้องคะ ดอกงามๆ เนี่ย แม่นบ่ บ่แม่น นี่ค่ะ สวยๆ โอ้ย เอา งัด เจอแว่น นี่ค่ะ ตัดออกโลด กำลังออกพี่น้องคะ อาทิตย์หน้าเนาะ พอดีนี่ แดดมา พุ้นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานวันที่เรารอคอยประเทศเดนมาร์กได้เก็บแล้วค่ะพี่น้องค่ะเนาะนี่แล้วก็ตามาพี่น้องอุ้ยมันกำลังโผล่พี่น้องค่ะนี่เอานี่โอ้ยตกใจว่าเป็นดันตัวทากงามๆพี่น้องคะงามไหมเนาะอ่อนๆอัวรัวอ่อนๆอัวรัวตุมุไตมิล่ะพี่น้องเอ้ยโอ้แมงสาบนี่ต้องเคาะมันมันก็มักเข้าไปรีได้นี่ดอกนี้กันหลายดอกอยู่แต่ว่าขันดอกใหญ่นี่ไว้เต็มตาได้นี่ซ้ำนี่หมู่เดียวนี่พี่น้องคะเอาดอกนี้เอาเด้ออยู่ไกลทางเนาะเอาไปน้ำอยู่ใส่ละอีกอะโอ้ยกล่องกระเอียงเลยงิงน้องเอ้ยโอ้อันนี้โอ้อันนี้บ่เอาเนาะเอาไว้หัวมันหลุดไหมกับอันมีดอกข้างๆอยู่เอาดอกนี้เนาะนี่ค่ะโอ้ดอกนี้ก็แม่นได้เนี่ยเนาะน้องเห็นบ่แม่นบ่โอ้บ่แม่นเห็ดอย่างอื่นหัวหลุดพี่น้องคะพ่อยๆมันดอกน้อยเนาะค่ะโอ้นี่แม่เห็นแล้วว่าเอาบ่ได้ดอกนะเอาไปก่อนเนาะพอได้ตื้มกันอย่าด่ามาเด้อมันออกใหม่เนาะค่ะเห็ดออกใหม่นี่แซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ได้จุ่มหนึ่งเนาะค่ะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะงามๆไปต่อค่ะรุ่นต่อคุณรุ่นต่อใส่ถุงกันเด้อเอาพี่น้องย่างข้างทางมา มาพอดอกนี่ค่ะ ดอกนี่ค่ะเอ้ยนี่งามบ่พี่น้องโอ้อันนี้เห็ดผึ่งเลียดผึ้งแม่มดผึ้งแม่มดค่ะ ดอกเดียวบ่พี่น้อง นี่ค่ะ ดอกเดียวก็เอา ผึ้งแม่มด อันนี้บ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยังพี่น้องค่ะ เห็ดตายเบี้ยแท้ๆ เนาะ คือเห็ดอีหยัง ไม่เคยแล้วก็ไม่เก็บ ย่างเลาะทางไปเรื่อยค่ะพี่น้องคะ ลงไปหารถนั่นล่ะ ได้หมู่เดียวล่ะพี่น้อง ได้เห็ดผึ้งหมู่เดียวกับเห็ดผึ้งแม่มดดอกหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ย่างมาจากทางพู้นล่ะ หม่องนี้ก็เคยได้เก็บนะ แต่ว่าบ่เห็นเนาะ หากินเลาะทาง เพราะป่าใหญ่ค่ะ เข้าไปลึกบ่ได้ดอกค่ะ ย้านหลงเนาะ พ้อเห็ดหม่องใดก็เข้าไปเลาะๆ แถวนั้นแล้วก็ออก เลาะๆ แล้วก็ออก เฮ้ย หม่องนี้เคยได้นะ จำบ่ผิดนะ เข้าไปเลาะเบิ่งจักหน่อยบ่พี่น้อง เอา เซฟแบตกัน พ้อดอกเห็ดค่อยสิถ่าย มาพ้อสองดอกนะ เน่าแล้วค่ะพี่น้อง เน่าแล้ว พุ้น ได้บ่ดอกเนี่ย โอ้ย หลอนเบิด เอา มีดอยู่ไสล่ะ นี่ค่ะ ผึ้งแม่มด มาบ่ทันเพิ่นแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นออกจากป่านั่นพอดีเลย ป่าเห็ด โอ้ อันนั้นมันเห็ดอีหยังเนาะ เนาะ อยู่ขอนหก มันเข็มเงินเข็มทองมันพี่น้อง คือเลยเนาะ เบิ่งป่าเอ็ดเอาสิเข้าไป ที่มากับหมู่ปีที่แล้วเนาะค่ะ ย่างอ้อมมา มันป่าใหญ่เด้อค่ะ มันเป็นจุดเป็นจุดเนาะ ย่างอ้อม วนไปวนมา มาพ้อทางสิเข้าไปป่าเห็ดผึ้ง แต่ว่าเห็นพ่อใหญ่นั่นเพิ่นออกมาจากทางนั้นพอดี ถือกระต่าไปแล้วพี่น้องคะ โอ้ย สิได้บ่ บ่แม่นเพิ่นไปเอาเบิดแล้วบ่ มันแฮงหัวก็ออกเนาะค่ะ เนี่ยเพิ่นออกมาจากจุดนี้ล่ะเนี่ย เดี๋ยวก็สิเข้าไปเบิ่ง หามันเล็ดลอดสายตาเพิ่นเนาะ คันบ่มีก็สิกลับไปหารถละ คันวน เพราะว่ามันหลายซอย จำจุดบ่ได้เนาะ แต่ว่าเห็นเพิ่นออกมาจากแถวนี้ล่ะว่าหั่นเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปนี่ละ เอ้า มาเว้าสู่พี่น้องฟัง เดี๋ยวสิเข้าไปนี่ละค่ะ เดี๋ยวพ้อเห็ดค่อยสิถ่ายเนาะ เอาถ่ายบรรยากาศข้างในจักหน่อย อันดินก็บ่ซุ่มปานใดเด้อค่ะ ดินก็ยังอยากแห้งอยู่ เพราะว่าบางจุดน่ะแห้งเลยล่ะค่ะพี่น้องคะ แต่นี่พอซุ่มๆเนาะ พอว่าเอานี่แหมเนาะค่ะ ป่านี่ เอาแม่นหยัง แม่นเห็ดอีหยังเทิงๆ เทิงขอน อย่าบอกว่าขอนสนออกแล้วนะ ย่างขึ้นไปเบิ่งจักหน่อยดู แม่นบ่ โอ้ บ่แม่นพี่น้องคะ พุ้นน่ะ กอบักใหญ่เนาะ นี่แหละค่ะ ปีที่แล้ว แล่นใส่ แล่นใส่หลายหลายพี่น้องคะ อันหม่องนี่ละ แต่ว่าบ่เห็นเด้อค่ะ บ่ทันออกเนาะ อันนี้มันคือหยังนี่ บ่แม่นเนาะ ดินบ่เปียกบ่ชุ่มปานใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันอยากไปทางแห้งหลายกว่าเนาะ มันก็เลยยังบ่ทันเห็นออกเนาะ อันจุดนี่ย่างเข้ามานี่พ้อโลดตั้งแต่ปากทางเข้าเด้อค่ะ เห็ดผึ้งหวานแน่ เห็ดผึ้งแม่มดแน่เนาะค่ะ แต่ว่าขอโทษขออภัยเด้อคันมัวพี่น้องค่ะ คันลายตาก็เลย เพราะว่าเอสแอลย่างเมื่อยแล้ว <laughs> 2-3 มื้อออกกำลังกายเทื่อนึงเนาะค่ะ อุ้ย มันหยังล่ะพี่น้อง เอา ได้อยู่เด้นี่เนาะ ดอกหนึ่งค่ะ ใส่ถุง <laughs> โอ้ย พี่น้องคะ ดอกเดียวคุลูเลย หม่องนี้เนาะ โอ้ เก็บบักหลายเลย พุ้นแม่นบ่ดอกหนึ่ง คันบ่หลอกหลอนเนาะ เอาดอกนี้ก่อน ปุ๊บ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  โอ้ จะเปิดไมค์บ่กะโฟน เปิดด้วยเนาะ นี่ค่ะ อู้ อย่างงามเลยค่ะ งาม พี่น้องคะ งามอีกแล้ว โอ้ย แดดกะส่อง เดี๋ยวอันย่างไปเบิ่งดอกนั้นด้วยแม่น นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ เสียงคนมาพี่น้อง ขี่ม้า โอ้ย อยู่ไสล่ะ หลบเพิ่นขี่ม้าว่าหั่นพี่น้องคะ มันข้างทางในป่าเนาะ อันบ่แม่นอันทางรถแล่นเด้ ทางอันในป่า <laughs> ทางออกกำลังกายเนาะค่ะ ย่างเมื่อยแล้วค่ะพี่น้องคะ ได้เพิ่มอีกสองดอกเนาะ ถุงน้อยๆ ดอกว่าเนาะ ดุนสิได้เต็มถุงหน่อยนี่บ่นี่ ออกไป ทั่วสิออกไปหารถเนาะ มีอีกบ่ เอา เลาะเบิ่งจักหน่อยค่ะพี่น้องคะ ไปค่ะ หม่องเก่าล่ะพี่น้อง เอ๊ะ เขากำลังขึ้นค่ะ โอ้ นอนตะแคงตัวนี้ นี่ <laughs> ตุ๊ปุ <laughs> เอา ตัดขาใส่ถุงค่ะ มันยังบ่ทันออกเนาะค่ะพี่น้อง อู้ นี่เดียวดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้ย แหบเบิด ได้บ่ โอ้ แหว่งค่ะ แหว่ง แหว่งก็เอาค่ะ ตื่มกัน พอได้ไปผัดเนาะ ก็ตัดออกโลด หนอนบ่ ได้บ่นอนนี่เนาะ เอา เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อน ตัดออกหลายๆ ตัดก็บ่เบิ่งกล้องดอกว่ามันถ่ายภาพบ่เนาะ <laughs> นี่ค่ะ เอ้ย ติปิ งามๆ กำลังออกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ขอโทษขออภัยเอฟซีทั่วโลกเด้อค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือ ลืมเปิดเสียง เปิดไมโครโฟนเนาะค่ะ ได้เบิ่งหนังใบ้คือเก่าละมาพากย์เข้า กำลังตุมุติมิอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งหวานดอกน้อยๆ แต่ว่าพ้อแล้วมันอยู่ข้างทางในป่าเนาะ มันอยู่ในป่า อันเพิ่นขี่ม้าย่างก็ย้านมันเหยียบ ก็เลยเก็บเอาซะ เห็นแล้ว แต่ว่าก็น้อยเกินไปก็บ่ได้เก็บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาส่ำพอมันไปผัดได้เนาะค่ะ น้อยหลายก็บ่เก็บค่ะ มันหัวก็เริ่มออกพี่น้องค่ะ เบิ่งดอก โอ้ย อ่อนซ้อนนำบ่พี่น้อง อีกอาทิตย์หนึ่งน่ะพอดีเนาะค่ะ ก็สิเก็บส่ำพอเอาไปผัดไปแกงได้เนาะค่ะ ที่เหลือก็ไว้ให้เขาใหญ่จั่งซี้แหม เพราะว่ามันกำลังออก กำลังงามๆ ตุมุติมิน้อยๆ อยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย เนาะ เสียดาย มาเร็วไปหน่อยหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็มาจอบอาทิตย์ละเทื่อหนึ่งเด้พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาปิดคลิปแล้วค่ะ มันบ่มี มีบ่หลายเนาะค่ะ ตัดขาเสร็จแล้วก็สิล่ำลาทุกท่านล่ะ ขอบคุณเอฟซีทั่วโลกเด้อค่ะ เก็บเห็ดได้จักพักหนึ่งนี่ล่ะ ย่างเลาะไปเรื่อยก็สิออกไปล่ะ ออกไปหารถเนาะค่ะ เพราะว่ามันยังออกบ่หลายเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็เหลือโตนแฟนเพิ่นรออยู่รถเนาะค่ะ ย่างป่าม่วนอยู่ในป่าเห็ดผู้เดียวเนาะ มาจอบเบิ่งว่ามันออกไปซั่นเด้ แต่ก็พอได้จักแกงจักผัดอยู่เนาะ พอได้ไปย่างใส่สเต็กแซ่บๆ นัวๆ เนาะค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อ มาพากย์เสียงตอนนี้เข้าทีหลัง เพราะว่าเซฟแบตเตอรี่แหมก็ปิดๆ เปิดๆ ลางเทื่อก็ลืมกดเปิดนะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ คอมเมนต์มาคุยกัน มาเป็นกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสมหวังสมปรารถนาล่ะค่ะ เอาเบิ่งหนังใบ้จักหน่อยซะ
ขออนุญาตแก้ตัวใหม่ค่ะพี่น้องคะ SL สวัสดีล่ำลาพี่น้องเรา แต่ว่า SL ลืมเปิดไมโครโฟนค่ะ คิดว่าเว้าหนังใบ้ให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วค่ะ SL ปิดคลิปแล้วเนาะค่ะ กราบลาเอฟซีทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ SL กำลังย่างกลับไปหารถเนาะ แต่ว่าตาน่ะก็ยังอดสอดแนมเห็ดผึ้งหวานบ่ได้เนาะ <laughs> ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องคะ <laughs> ได้เห็ดนั่นอยู่จักสองดอกมั้ง เห็ดผึ้งแม่มดเนาะ สองสามดอกเนาะค่ะพี่น้องคะ อยู่ในดงป่านี่แหละพี่น้องคะ นี่กำลังย่างกลับไปหารถเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆ เด้อพี่น้องคะ เพื่อเป็นกำลังใจเดินป่าแต่เช้ามืด <laughs> ออกเดินทางแต่เช้าแต่แซวพุ้นล่ะพี่น้องคะ แต่ว่าเห็ดกำลังสิออกค่ะพี่น้อง ตุมุติมิอยู่ ส่ำหัวปูมือนี่เนาะ หลาย ดอกใหญ่บ่ทันได้ออกหลายเนาะค่ะ บ่ทันออก บ่ทันใหญ่ บ่ทันคน เข้ามากะ เข้ามาป่าที่ว่าเห็ดออกหลายๆ เนาะ ก็เห็นมีคนแล้วเนาะ คนเข้าไปแล้วค่ะพี่น้องคะ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย นี่ล้างแล้วได้ส่ำนี้แล้วค่ะ ดอกน้อย โอ้ แม่มาบอกก่อน ล้างเอา ส่ำนี้นะ